F สร้างได้โดยการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ เพราะในนมแม่นะคะ มีสารอาหารมากกว่า สองร้อย ชนิดที่ทำหน้าที่คือเสริมสร้างนะคะเนาะสมองนะคะและกระบวนการของการเอาลูกนะคะเนาะดูดนมจากเต้าหรือแม้กระทั่งแม่คนไหนนะคะไม่สามารถเอาลูกดูดนมจากเต้า เราปั๊มนมให้ลูกกิน แต่เรามีกระบวนการอุ้มลูกแนบอก แล้วก็ให้ลูกกินนม และมีการนั่งหน้าสบตาปิ้งปิ้งปิ้งพูดคุยกันบอกรักกันอย่างใกล้ชิด สิ่งนี้ก็จะสามารถเสริมสร้าง EF ให้เลิศปังได้ แต่ดีที่สุดคือการที่เอาลูกดูดนมจากเต้า ดังนั้นคุณแม่คนไหนนะคะ ที่ลูกยังดูดนมจากเต้าอยู่บอกเลยว่า โอ๊ยทุกคนอิจฉาคุณมาก นั้นคุณกำลังเสริมสร้าง EF ให้กับเด็กคนนี้ แต่สำหรับคุณแม่คนไหนนะคะ ที่เอ้าแล้วฉันไม่ได้ให้ลูกฉันเนี่ยเออเอาลูกดูดนมจากเต้าก็ฉันพยายามเต็มที่ที่สุดแล้ว อันนี้เข้าใจอย่างมากนะคะ เชื่อเลยว่าคุณแม่หลายหลายคนอยากที่จะเอาลูกดูดนมจากเต้า แต่ด้วยอุปสรรคต่างๆนะคะเนาะถูกแยกแม่แยกลูกน้องต้องแยกสังเกตอาการห้อง ไอ ซี ยู หรือว่าแม่มีปัญหาหัวนมลูกมีปัญหาการดูดกลืน ไม่สามารถที่จะเอาลูกมาดูดเต้านมของตัวเองได้ แม้นคุณแม่ค่ะปั๊มนมแม่ให้ลูกกิน คือน้ำนมแม่คือสารอาหารมากกว่า สองร้อย ชนิดแล้วใช่ไหมคะ แล้วคุณแม่มีกระบวนการ กระบวนการคือคุณแม่อุ้มลูกแนบอก เหมือน feel คุณแม่เอาลูกอะค่ะ ดูดนมจากเต้าเลย แล้วก็ป้อนนะคะเนาะอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นจากแก้วหรือว่าจากขวดให้ลูกกิน มีการสบตากันปิ้งปิ้งปิ้งโอบกอดบอกรักนะคะ แล้วก็ดูแลลูกอย่างใกล้ชิดสนิทแนบเนื้อนะคะ สิ่งนี้ก็จะเสริมสร้าง EF ได้ แต่ว่าดีที่สุดคือเอาลูกดูดนมจากเต้านะ โอเคไหมคะเนาะ <laughs> มูทริโกนะคะเนาะผงหัวปลีรสขิงนะคะเนาะที่มีสารสกัดนะคะจากสมุนไพรทั้ง เจ็ด ชนิดนะคะ ที่มีส่วนช่วยเรื่องของน้ำนมแม่แล้วก็คุณภาพน้ำนมแม่ แล้วก็วิตามินรวมอีก สิบสาม ชนิดนะคะ เหมาะสำหรับคุณแม่ที่เป็นคุณแม่หลังคลอดคุณแม่ให้นมนะคะ